ผู้เข้ารับการประเมิน นายนพรัตน์ ไทยเจริญ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ระดับการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เริ่มเข้าทำงานที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2559 งานที่ได้รับมอบหมาย ดูแลเพจ Facebook อัปเดตข่าวสารของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร ถ่ายภาพกิจกรรมสำคัญต่างๆของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร ผลิตสื่อการแก้ไขการพูดไม่ชัด
ขั้นฝึกฟัง เป็นขั้นการฝึกให้เด็กฟังและแยกเสียง ด้วยการบอกเหมือน หรือไม่เหมือน วา วา ให้เด็กตอบเหมือนหรือไม่เหมือน
จัดทำประชาสัมพันธ์สื่อสาระออนไลน์ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำอำเภอหน่วยบริการอำเภอคลองลาน มีเด็กนักเรียนจำนวน 35 คน ได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นคณะทำงานและกรรมการตัดสินการแข่งขันโปรแกรมเพนท์ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนประจำปีการศึกษา 2561 ระดับชาติ ภาคเหนือ จังหวัดพะเยา สรุปรายงาน รายการพุธเช้าข่าวสปท.ดูแลระบบซัพพอร์ตปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ในหน่วยงาน ระบบอินเทอร์เน็ต และติดตั้งอุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ในงานต่างๆ เป็นตัวแทนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมงานคนพิการสากล ประจำปี 2561 อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าร่วมกิจกรรมของอำเภอ เช่น โครงการปรับบ้านให้นักเรียน จังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข อำเภอคลองลาน และอื่นๆ